มาเบิ่งหัวมันครับ ปลูกมันอีเหลืองน้อย หัวยาว ผู้อื่นปลูกผัด ผู้อื่นเฮ็ดผัดหัวสั้นๆ ป้อมๆ นะครับ แต่บ่าวส่าเฮ็ดหัวยาว มีแต่หัวยาวครับ เบิ่ง อีเหลืองน้อย 6 เดือนนะครับ มัน 6 เดือน เหลืองน้อย หัวยาวๆ ใหญ่ๆ เนี่ย พันธุ์อีเหลืองน้อย สูตรบ่าวส่าเฮ็ดหัวยาว เอ้ย ลุยครับ ขึ้นมันอีกมื้อนี้ก็ได้ เป็นใด เบิ่งรถแก่มันก็ได้ เกินไป เกินไปหัวหน้าเนี่ย มันเกินหันนา ด็อกเตอร์ อากาศฮ้อนครับ มื้อนี้ฮ้อนเอาเลย เบิ่งรถแก่มัน VIP โอ้ เจ้าของสวนมันเพิ่นครับ หน้าคือลิง
ลิงเหรอ มีเมียเป็นลิงเหรอ ลิงอิหยังสิงามปานนี้เนาะ
ลืมบ่ได้ถ่ายลงครับ รอบเมื่อวานนี่ ไปเล่นกล้องเลยบุญละ กล้องบ่มีเสียง เป็นใบ้ไปเลย ก็เลยบ่ได้เอาลงเนาะ มาลงใหม่มื้อนี้ มาเฮ็ดใหม่ ลุยต่อครับ มื้อนี้หัวมันบ่งามปานใดดอก ดินบ่ผ่าน ตัวใด เออ เอาก็จั่งเอา ซุมนี้มันต่ำ เอา ลุยครับ ลุย เติมพลังครับ ฮองท้องก่อน มากินข้าวเช้าอยู่ จัดเบียร์หนักเมื่อคืนนี่ เฒ่าแก่เพิ่นเลี้ยงเบียร์ลังหนึ่ง กินผู้เดียว เบิดแอดแสด นี่แหละครับ มันแห้ง ต้องถอน ต้องฮองท้อง ไปไปไป อย่ามานั่งโม้
แกเองครับตัว เออ ค่อยโม้แน่
มันนั่งเว้าพื้นคนอยู่นี่ประเด็น
บ่ได้เว้าพื้นคน เว้าสู่กันฟังซื่อ
บ่
เออ
ลุยครับ ลุยลุย กลางแดดมื้อนี้ อู้ แดดจัดเลย แต่ว่าช่วงบ่ายก็ตกมาอีก
มียางมันกระเป๋า
เบิ่งสภาพหัวมันมื้อนี้
บ่แม่นหัวมัน หัวกระไซ หัวกระไซ หัวกระไซ
เกิดแน่บ่เกิดแน่
รถผู้ใดเผาใส่
หญ้าบ่ได้ฉีด ปุ๋ยบ่ได้ใส่ฮะ รถพ่อใหญ่หยังเพิ่นมาฉีดมาสูด
มันบายน่ะสิเหม็นก็สิออกไปตัว มันบายแล้วก็ได้ เหม็นเด้
พ้อกันเที่ยวสอง เที่ยวแรกไปแล้ว เที่ยวสองมาสู้แดดบัดนี้ สุดยอดของแดด เอ้ย
บ่ายก็มาสู้แดดสู้ฝน
สิตกก็บ่ตกฝนก็ได้
เหม็นก็เหม็น บ่ายมา
เฮ้ย
ยัง
เดี๋ยวนั่งก่อนครับ งัดเมื่อยแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งหัวมัน เมื่อย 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 แต่ที่ได้เงินแต่ละบาท เอ้ย ฮ้อนครับ บ่ายแล้ว บ่าย 3 บ่าย 3 พอแล้ว เบิ่งหญ้าเลยครับ บ่ได้เฮ็ดหยังเลย หญ้าก็บ่ได้ฉีด ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ สุดยอดแล้ว เฮ้ย แดด หมอแล้ว หมอแล้ว เร่ง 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 ค่ำแล้ว
อะไร อะไร
อันนี้เขาบ่ได้เป็นสวนมัน เขาเป็นป่ามัน หญ้า ของเขาเลี้ยวเบิ่งกับแป้นเออเติด บอกเจ้าของเราอือคืออยู่
คือน่ะคืออะไร
อื้อคือ เปิดออกอื้อคืออยู่
ธรรมชาติเนาะ บ่ได้ฉีดยูฉีดยาอีหยัง มันก็เลยหก บ่ได้โกน บ่ได้ตัด บ่ได้แถ บ่ได้เล็ม ยาก็บ่พอฉีดให้จักเทื่อ
ยาเบิด
ยาเบิดบ่
ผลิตน้ำเชื้อบ่ทัน
เข็มหัก
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ตะเว็นค่อยแล้ว แก้วอยากกินเหล้ากินเบียร์ไปแล้ว
โอ้ย
อาการเป็นจังไดก่อน
มันเป็นงึกงึกงักงักบ่
รู้สึกว่ามือสิสั่น มือสิหงิกแล้ว
เมียนี่สั่นงึกงึกงักงัก
ย้อนดูบ่ได้ดู ย้อนหยังอยู่เรื่องเงินค่าเหล้าค่าเบียร์
บ่ได้ว่าคิดว่าค่านมลูกเลยบ่
บ่
เออ
เอ้ย หัวมัน เบิ่ง ตะเบิ่ง เอ้ย โอ้ย หัวนี่คือดก อีเหลืองน้อย
อีเหลืองน้อยก็ได้การอยู่นะ มีแต่อีเหลืองน้อยแถบนี่ส่วนมาก อีเขียวนี่ อีเขียว อีเขียวได้แล้ว มา เอามา เอามา อีเหลือง อีเหลียง อีเหลียง มันหัวปุ่มเนาะ
<laughs> หยังก่อน
สิยากจัง
เดี๋ยวจะให้
นั่งแล้วมันลุกยาก แปดแปดแปดเลย โอ้ หัวเลย สุดยอด เงาหน่อยๆ นึง หินพอดีบ่ โอ้ นี่ท้องหัวสิ เอาไปเลย โอ้โห มือข่อยเด้อ มือข่อย พี่
ลูดดู เศษขี้ดินเนี่ย เออ คือ
จนเดินเบิด
มาดูหัวหน้า ดูสบายดู ฮะ ดูสบายดูหัวหน้า
นี่หัวยาวๆ นี่ เอ้า
เอา อย่านั่งลงนี่นะ นี่ก็ดี
อันที่ว่าชักลง อันนี้เอายาวๆ เลย
โอ้
บ่ลงจักเทื่อว่าติ
ว่าจะว่า โอ้ กูพ้อหม่องแล้ว
ไปรอด ไปรอด
บัดอันเมื่อมื้อแลง เอ้า อันต้นนั้นมันคือว่า
อันจูรู้แล้วล่ะนี่
มา มา มา
สองกองสุดท้าย
ปิดท้าย ปิดท้าย สองกองครับ ออกเดินทางครับ เรียบร้อย ปิดงานแล้วมื้อนี้ ปิดงานแล้ว ปิดงานแล้ว โอเคครับ ปิด ก่อนจากก็ฝากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เดี๋ยวปีนี้สิเฮ็ดเต็มระบบให้เบิ่งครับ สูตรบ่าวส่า ผลสิออกมาแบบใดก็ฝากเข้ามาติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้กันนำ โอเคครับ